พี่น้องมาดูความคืบหน้าไอ้ตัวเล็ก สุดจัดของผมนะ นี่นี่ดูมันเอาลงมาแล้วนะพี่น้อง วันนี้หั่นแล้วนะพี่น้อง อย่านะเห็นมันเล็กๆเงี้ยมันทำได้นะพี่น้อง พี่น้องมันเล็กๆอยู่นะเนี่ย เกือบสุดเนี่ยบาร์มันสุดเลยนะพี่น้องเนี่ย สุดบาร์เลยนะ ยังเหลือปลายนิดเนี่ยดูเนี่ยมันเอาลงได้แล้วหั่นเป็นท่อนแล้วด้วยนะพี่น้องนะ <coughs> พี่น้อง ที่ทำตะกร้านะ บอกผมได้หน่อยได้ว่า ผมจะทำตะกร้าแบบไหนนะ เพราะว่า ผมปัก ตะกร้าแล้ว ตะกร้าผมมันเป็นตะกร้าสีขาวที่มันวิ่งอยู่ในคลิปนะ มันไม่เป็นตะกร้าเหลืองเหมือนที่พี่น้องทำกันนะ พี่น้องที่เคยผ่านแบบนี้มาแล้วทำแล้วแก้ปัญหาได้นะ บอกผมหน่อยนะผมนี่มันปึ๊กจริงๆเลยนะพี่น้อง ซื้อหนังสือมาเล่มนึงแล้วด้วยก็ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะพี่น้อง ใครที่มีประสบการณ์ ทักมาใน มาในช่องนี้เลยนะบอกให้มัน เอาบุญหน่อยนะพี่น้องช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยโอ้โหไม่ไหว ตะกร้ามันเป็นสีขาวๆวิ่งอยู่ในคลิปตลอดเลยไม่เป็นสีเหลืองเหมือนที่พี่น้องทำกันเลย